ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีตรวจเยี่ยมหน่วยกำลังป้องกันชายแดนและพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับทหารฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่กองกำลังสุรนารี นายสุพิชัย ลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าพลตรีสมภพ ภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพันเอกบุญเสริมบุญบำรุงรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยฝ่ายเสนาธิการกองกำลังสุรนารีตรวจเยี่ยมหน่วยกำลังป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพร้อมทั้งมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานโดยมีผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับและได้พบปะพัฒนาสัมพันธ์กับฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งบริเวณจุดประสานงานต้นมะม่วงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ และในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่สามบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายกัมพูชานำโดยพลโทสไลดึก รองผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สาม พลโทเจียโซเพียรองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแนะนำตัวของผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายประสานความร่วมมือในเรื่องการฝึกและการลาดตระเวนร่วมในการป้องกันการกระทำความผิดเงื่อนไขชายแดนการสกัดกั้นและป้องกันผู้หลบหนีเข้าเมืองการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบและการละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างสองประเทศตลอดจนการหารือแนวทางการปฏิบัติงานแบบบูรณาการร่วมกันในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันต่อไป กองกำลังสุรนารีภาพข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน